วิธีการ overclock USB นะครับ หรือเป็นอุปกรณ์นะครับที่เชื่อมต่อด้วย USB ทั้งหลายอย่างเช่น mouse keyboard controller blah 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 ซึ่งถ้าไม่ได้ overclock controller ผมจะมี input delay ประมาณ สี่ millisec ก็สามารถลดมันได้เหลือ หนึ่ง millisec requirement ก็มีดังต่อไปนี้นะ โอเค USB driver เราต้องเป็นของ Microsoft นะครับ ส่วนถ้าเราไม่ได้ปิด Secure Boot มันก็จะขึ้น error ต่างๆ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องปิด Secure Boot เรามาใช้ตัวนี้แทนนะครับ ซึ่งเราต้องสร้างเป็น dword เดี๋ยวผมก๊อปชื่อก่อนนะครับ ไปที่นะครับ regedit ตรงนี้ new dword แล้วก็วางนะครับชื่อตัวนี้ WhqlSettings ปรับเลขเป็น หนึ่ง นะครับ เสร็จทีนี้ recom นะครับ พอ recom เสร็จปุ๊บ โอเคนะครับ Download ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแปะหน้านี้เอาไว้นะครับ กดคำว่า Download นะครับ Download มาเสร็จนะครับ แตกไฟล์เดี๋ยวก่อน แตกไฟล์มันจะได้ไฟล์ประมาณนี้มาครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เข้าไปที่ drivers นะครับ แล้วกดคำว่า setup นะครับ กดคำว่า setup เสร็จจะเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าเราอยาก overclock mouse เราก็แค่นะครับ install service ไปนะครับ แต่ของผมจะ install เป็น controller นะครับ ผมก็ดูตามชื่อเลยนะครับ ถือว่าอันไหนเป็น controller นะครับ ผมเห็นตรงนี้เป็น controller ผมก็ install service เสร็จทีนี้ผมจะเลือก Hertz ที่มันสูงที่สุดนะครับ เท่าที่ผมจะนะครับสามารถใส่ได้ ผมเลือกเป็นพันหนึ่งเนาะนะครับ แล้วก็ติ๊กที่ filter on device นะครับ แล้วก็ install service แล้วก็ restart ให้มันต่อใหม่นะครับ แล้วก็ผมก็กลับไปเช็คว่ามันเปลี่ยนไหมนะครับ โอเค มันเปลี่ยนแล้วนะครับ ของผมก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดห้า millisec ถึง หนึ่ง millisec นะครับ ตีเป็นอย่างนี้ ซึ่งโอเค ถ้า เฮิร์ตของเรามัน หนึ่งพัน อยู่แล้วก็ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ หรือถ้าเราอยากลองครับ อย่างเป็น Sound Blaster X จี หก ของผมก็สามารถทำได้นะครับ ของผมก็จะสามารถปรับได้สูงสุด แปดพัน เฮิร์ตซ์ซึ่งมันก็มันเป็น sound card นะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่ามันช่วยมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ Sound Blaster X จี หก เนาะผมใช้หูฟังอีกอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ได้สูงสุดหนึ่ง หนึ่งพัน ซึ่งนะครับไม่ต้องปรับก็ได้ ส่วนเมาส์ของผมของผมก็ไม่ต้องปรับนะครับ ของผมมัน แปดพัน เฮิร์ตซ์อยู่แล้ว ส่วนคีย์บอร์ดของผมมันได้สูงสุด หนึ่งพัน นะครับพาไปดูก่อน อัน อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เมาส์ อ่า อันนี้ได้สูงสุด หนึ่งพัน นะครับ มันก็มีแค่นี้แหละครับ วิธีการ overclock USB ของเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับ